สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับเกมร้านอาหารนะคะ ทุกคนมาวันนี้เดี๋ยวปรับ bet กันก่อนเนาะอันดับแรกไปทุกคนเบาๆนะคะ เบาๆก่อนเนาะไป30 ที let's go อุ้ยทำไมเงียบล่ะทุกคน <laughs> เงียบเกียบเลยงงมากอุ้ยโอเคได้อยู่ทุกคน เริ่มมาแล้ว แฮมเบอร์เกอร์มาไหมแฮมเบอร์เกอร์ แฮมเบอร์เกอร์ไม่มานะทุกคนนะ อุ๊ยมาแล้ว สวย สุดยอดทุกคนคูณไปอีก ได้ไหม2,300นะคะ ดอกแรกๆเหมือนจะเงียบมาทุกคนแล้วก็มาปังดอกนี้เนาะได้อยู่ได้อยู่ ตอนแรกแบบใจหายวาบใจหายวาบเลย ตื้อตื้อตื้อ โอ้ยสวยทุกคนล้างกระดานไปเลยค่ะ อุ้ยทุกคนเบอร์เกอร์ มีอีกไหมมีอีกไหมสลัด สวย ยังไงยังไงอุ้ยตัวคูณเยอะมากทุกคน เท่าไหร่คูณเท่าไหร่คูณ10 my god ได้มาโอ้โหทุกคนตองสองเลยนะคะตองสอง 2,200ไป เดี๋ยวขอปรับ bet หน่อยนะคะทุกคน <laughs> ปรับ bet อย่างว่องไวนะเพราะว่าเกมนี้ต้องแบบ รีบโกยนะคะทุกคนคะ โอ้ย วิสลัดสวย ปังมากแม่คูณ8ไปเลย เป็นเท่าไหร่ 3,040 บาทอู้น่ารักน่ารัก คิคุอาโนเนะ <laughs> โอเคทุกคนเดี๋ยวปรับ bet ไปอีกสักนิดนึงแล้วกันนะคะ100ไหนดูซิไป หมุนไปเลย800,000ทีทุกคนคืนนี้ไม่ต้องหลับต้องนอน <laughs> วันนี้ไม่ต้องหลับต้องนอนนะหมุนไปเลยทั้งวันทั้งคืน วิเบอร์เกอร์ หิวเลยอะทุกคนเบอร์เกอร์น่ากินมาก อุ้ยสลัด สวยงามตามท้องเรื่องทุกคนคูณไปอีก โอ้โอได้เท่าไหร่คะ 7,300ทุกคน อุ้ยน่ารัก 7,300จุกมากจุกไปถึงซวงใน ลุ้นต่อนะลุ้นต่อ ไหลไปเลยไหลเรื่อยๆ ปาดคูณไปเลย13ทุกคน อุ้ยต้องคูณเยอะมากแม่ได้มาอีก 6,200 น่ารักสุดๆค่ะจังหวะนี้ทุกคน อาหารนี่คือแบบ number one โอ้โห สวย ทุกคนคูณอะไรคูณ13พระเจ้า ได้เท่าไหร่ 6,800 อุ้ยน่ารักที่สุดทุกคน ได้มาอีก 6,800
Oh no!
อ่ะน้ำ ไหลอีกไหมไหลอีกไหม ไม่ไหลแล้วนะคะคูณ9ไปรอบนี้ อู้ได้มา 6,400 ทุกคนบอกเลยมันจุกทุกดอกจริงๆนะเนี่ยงงมากจุกแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆ ตึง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 อ่ะเริ่มเงียบเริ่มเงียบแล้วยังไง <laughs> เริ่มเงียบแล้วเริ่มแบบว่าหวั่นใจแล้วนะทุกคน จังหวะมันเงียบๆนี่คือแบบ เริ่มมาแล้ว เฮ้ยทุกคนเอาเรื่องอยู่ได้อยู่ได้อยู่ คูณเท่าไหร่13โอ้โห พระเจ้าจะคูณอะไรขนาดนั้นหู 10,000 ทุกคน 10,000 10,000 สวยงามมาก ตึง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  โหทุกคน จังหวะนี้คือแบบ คูณ9ไปเลยค่ะ จังหวะฉุดไม่อยู่แล้ว <laughs> ได้มาอีก 6,300 นะทุกคน โหตอนนี้คือแบบทะลุเป้าอีกแล้วอะทุกคนวันนี้คือแบบ ทะลุเป้าไปไกลเวอร์เดี๋ยวขอเพิ่ม bet ไป200นะคนกดอีกสัก200ที <laughs> หยอกหยอกทุกคนอีกสักนิดสักหน่อยนะดูสิ น้องเขาจะยังไง โอ้โอ โหยทุกคนดอกนี้เอาเรื่องอยู่เนี่ย <laughs> bet 200ดอกนี้เอาเรื่องอยู่ทุกคน 23,000 โอเคทุกคนวันนี้น่าจะพอแล้วไหมอ่ะมันต้องพอแล้วไหมทุกคนเราได้แล้วต้องรีบเลิกนะคะทุกคนค่ะไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย